Podcast คืออะไร มีส่วนช่วยในการจัดการเรียนรู้อย่างไร เรามาดูกันนะครับ Podcast ในทางการศึกษา นับเป็นสื่อการเรียนแนวใหม่ โดย Podcast จะเป็นสื่อประเภท Audio เป็นการเผยแพร่เสียง ทั้งการพูดคุย เล่าเรื่องผ่านระบบอินเทอร์เน็ต โดยผู้เรียนสามารถรับฟังได้ ทั้งในคอมพิวเตอร์ มือถือ ซึ่งจะคล้ายๆกับการฟังรายการวิทยุ ซึ่งอาจจะกล่าวได้ว่า Podcast คือคอนเทนต์ประเภทหนึ่ง ที่คล้ายกับการจัดรายการวิทยุ โดยจะมีผู้ดำเนินรายการมาแชร์ประสบการณ์ความรู้ในด้านต่างๆ ในรูปแบบคลิปเสียงทำให้ Podcast กลายมาเป็นที่นิยม เพราะสามารถฟังเนื้อหาดีๆ ไปพร้อมกับการทำกิจกรรมต่างๆ ได้นั่นเองนะครับ Podcast ถือว่าเป็นสื่อการเรียนแนวใหม่ เหมาะกับยุคการศึกษาในศตวรรษที่ 21 โดยผู้เรียนจะสามารถค้นหา และเลือกเนื้อหาสาระเฉพาะที่ต้องการเรียนรู้ หรือทบทวน หรือเตรียมความรู้ก่อนเรียน โดยไม่ต้องดูไปฟังไป เหมือนต้องเรียนรู้ด้วยการอ่าน หรือดูคลิปวิดีโอ หรือเรียนกับ Interactive Content และที่สำคัญ สามารถเรียนรู้ด้วยตัวเองที่ไหนเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ